สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า กระแสแห่งความสุขใจ ปฏิบัติธรรมเพื่อสั่งสมบุญกุศลไว้ในตัวมากๆ แล้วตัวเราจะมีพลังใจที่เข้มแข็ง เบิกบาน มีความสุข กระแสแห่งความสุขใจของเราจากการประพฤติปฏิบัติธรรม จะแผ่ขยายออกไปรอบตัว เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยใจ บุคคลใดก็ตามที่เข้าใกล้เรา เขาจะมีความรู้สึกเย็นใจ สุขใจ อบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนคนเดินฝ่าเปลวแดดร้อนแรงมา แล้วเดินไปเจอต้นไม้ใหญ่ ได้นั่งพักใต้ร่มไม้นั้น ย่อมมีความเย็นกาย เย็นใจฉะนั้น ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ คณะสงฆ์และผู้นำองค์กรพุทธจากประเทศ เอ อี ซี ทั้งเมียนมา กัมพูชา ลาว และเวียดนาม ได้เข้าร่วมงานสัมมนาธรรมจักรเพื่อสันติภาพโลก ณ ห้องเธียเตอร์ อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ
วด ภาคฤดูร้อน สองเดือนครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาพระพัฒทันตะซานดิมาพิวังสะ
พระโสดาบันแล้วก็ติดต่อแล้วก็บรรลุอรหันต์ ที่
สมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศเมียนมา
ใน ศูนย์กลางงานนะครับการสถาปนาสากลครับ
ได้เมตตาเป็นประธานในงานสัมมนา ธรรมจักรเพื่อสันติภาพโลก
การทำมาหากินก็
ณ ห้องเธียเตอร์อาคาร
เบียดเบียนคนอื่น
หนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์
เห็นแก่ตัวคอร์รัปชันเยอะแยะเลยครับ
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย
แต่นี้พระพุทธเจ้าครั้งนั้น มีคนตระหนักแล้วเข้าร่วมประมาณยี่สิบล้านคนครับทั่วสหรัฐอเมริกาครับถ้าจะให้การเปลี่ยนแปลงพุทธศาสนายั่งยืนนะครับก็คือต้องสร้างเครือข่ายองค์กร
โดยในงานสัมมนาพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร ได้บรรยายในหัวข้อ ธรรมจักรคุ้มครองโลก
นะครับ
ว่าด้วยการแก้ไขวิกฤตโลก
ก็ท้าทายนะครับ
โดยนำความรู้เรื่องทุกข์ประจำสังขาร
เราก็มีโอกาสว่ามาเชิญชวนทุกรูปอาจจะร่วมกิจกรรมใน
การบริหารขันธ์สัมมาอาชีวะ
ในห้องแก้วสารพัดนึกที่ธรรมกายนะครับ
การสร้างเครือข่ายคนดีแก้วิกฤตโลก
สวดธรรมจักรอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ
และงานวิจัยปริญญาเอกในเรื่อง
เป็นการรวมญาติโยมให้มา
อนาคตภาพการขับเคลื่อนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติ ซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตใจมนุษย์ ผ่านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือขององค์กรพุทธ ด้วยกิจกรรมการสวดธรรมจักร ร่วมกันทั้งภูมิภาค เอ อี ซี โดยมีเป้าหมายหลายพันล้านจบ เป็นกุศโลบายในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกัน และขอขอบคุณที่ทุกองค์กร ร่วมกันส่งยอดสวดธรรมจักรทำให้ทุกครั้ง
แล้วเดี๋ยวบอกให้เป็นว่าหนังสือกิจกรรมแล้ว
ที่ถึงวงรอบสวดธรรมจักรสามารถจัดพิธีฉลองชัยชิตังเมได้ทุกครั้ง
เพราะฉะนั้นอื่นก็การสอบกันแต่ว่า
ส่วนพระมหาสุรัตน์อัครรัตโน
เป็นตัวอย่าง
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ
มาที่มีการ
และหัวหน้ากอง เอ อี ซี
เหมือนดวงตะวัน
ได้บรรยายในหัวข้อ ธรรมจักรใน เอ อี ซี โดยบรรยายถึงกิจกรรมการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม และในโอกาสนี้พระพัฒทันตะซันดิมา พิวังสะ สมเด็จพระสังฆราช แห่งประเทศเมียนมา เมตตาให้โอวาทว่า โครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรของวัดพระธรรมกาย ที่เชิญชวนประชาชนและคณะสงฆ์จากประเทศต่างๆ ร่วมกันมาสวดเป็นกิจกรรมที่ดี โดยต้องอาศัยคุณธรรม ความศรัทธา ที่รวมกันทบทวนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอชื่นชมและสนับสนุนโครงการนี้ เพื่อเชิญชวนชาวพุทธร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งทำเป็นปกติอยู่แล้วในประเทศเมียนมา และยินดีสนับสนุนส่งเสริมการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรร่วมกับวัดพระธรรมกาย ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จในการเผยแผ่พระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนในช่วงท้ายของงานสัมมนา คณะสงฆ์และผู้นำองค์กรพุทธได้ถวายใบประวารณา ลงนามความร่วมมือ และมอบป้ายโครงการในการร่วมกันสวด และส่งยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในโครงการสวดธรรมจักร ยี่สิบสี่ น กับวัดพระธรรมกาย และภาคีเครือข่ายองค์กรพุทธทั่วโลก ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย ในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
วันนี้เป็นการสัมมนา ในโครงการสวดธรรมจักรเพื่อสันติภาพโลกโดยเป็นความร่วมมือระหว่างกอง เอ อี ซี สำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์ เอ อี ซี โดยความเมตตาของสมเด็จพระสังฆราชเมียนมามาเป็นประธานในพิธีร่วมกับคณะสงฆ์จาก เอ อี ซี ได้แก่เจ้าคณะจังหวัดไพลิน ทั้งฝ่ายธรรมยุตและมหานิกายจากกัมพูชาเจ้าอาวาสจากดานังและฮอยอันจากประเทศเวียดนามรวมทั้งคณะสงฆ์ฝ่ายต่างประเทศจากสปป.ลาว ซึ่งมาร่วมกันสัมมนาในครั้งนี้ก็เป็นการเชิญชวนชาวโลก ให้มาร่วมสวดธรรมจักรเป็นการทบทวนบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรรวมทั้งเป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับอริยสัจสี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ไว้และที่สำคัญก็คือเชิญชวนให้ทุกคนขณะสวดก็เก็บใจมาไว้กับเนื้อกับตัวทำสมาธิเจริญภาวนาไปด้วย และเป็นการสร้างสามัคคีในหมู่ชาวพุทธ เพื่อที่จะฝึกสติสมาธิปัญญาถ้าทุกคนมีสันติภายในสันติสุขภายในสันติภาพภายนอกก็บังเกิดขึ้นปัญหาแล้วก็วิกฤตโลกทั้งหลายทั้งในเรื่องเกี่ยวกับมลภาวะ กากสารเคมีทั้งหลายในการใช้ทรัพยากรที่ไม่พอดีก็จะกลับมาใช้สิ่งแวดล้อมที่พอดีและเป็น สิ่งแวดล้อมที่ดีซึ่งกันและกันก็การสัมมนาในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีเจริญพร
การจัดสัมมนา สวดธรรมจักรเพื่อสันติภาพโลกในวันนี้ เพื่อที่จะได้ ให้ข้อมูล ต่างๆแก่พระมหาเถรานุเถระ จากประเทศเมียนมา สปป.ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ซึ่งได้มาร่วมงานวันคุ้มครองโลก จึงได้อาราธนาท่านมาร่วมสัมมนา ร่วมรับทราบข้อมูลทราบ ความสำคัญในการที่เราจะได้ รวบรวมย่อสวดธรรมจักร ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศต่างๆได้มีการสวดธรรมจักรกันอยู่แล้ว แต่ทำอย่างไร จะได้ รวบรวมข้อมูลให้ เป็นปึกแผ่น และมีการสวดธรรมจักรให้กว้างขวางยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่า ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะกระจรกระจายไป อย่าง ดินแดนต่างๆ ทั่วทั้ง ประเทศเหล่านั้น ได้ทำให้ ความสงบร่มเย็นของชาวโลกทั้งหลายก็จะมาเกิดขึ้นด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ดังนั้นการสัมมนาในวันนี้ จึงมาเกิดขึ้นได้รับความลุ่มหลงลุ่มใจจากทุกภาคส่วน ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้ตั้งใจจัดงานสัมมนาในครั้งนี้
คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา เนื่องในวันคุ้มครองโลก ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญใหญ่ พิธีถวายมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัดทั่วไทย เพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศมาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งทีมข่าว BoonNews ได้มีโอกาสลงพื้นที่สัมภาษณ์คณะพระสังฆาธิการ โดยทุกรูปต่างมีความประทับใจที่ทางวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญดีๆเช่นนี้ ถือเป็นการรวมตัวกันของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้และการทำงานในพระพุทธศาสนา และที่สำคัญการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ
แปดสิบปีคุณครูไม่ใหญ่ทั่วโลกทั่วไทยสร้างบุญใหญ่ทุกคนความสุขล้นมหาสังฆทานใหญ่หมื่นวัดทั่วไทยทั่วโลกทุกคน
มันเกิดปิติเรียกว่าทัศนาจริยะนะ อันเยี่ยมยอด หาดูได้ยาก ในประเทศไทยคงจะ มีวัดธรรมกายนะ
รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นญาติโยมมา ทำบุญหลั่งไหลกันมาทำบุญในครั้งนี้
อย่างภาพเป็นวัดเล็กเนาะก็เขายังเห็นมองว่าพระบ้านนอกเราเห็นได้มา รวมมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่กับญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์
ส่วนตัวของอาตมาไม่ได้ขาด ในการมาในแต่ละครั้ง แล้วก็ตั้งใจมาด้วยตนเองอยู่เสมอ
แปดสิบปีคุณครูไม่ใหญ่ทั่วโลกทั่วไทยสร้างบุญใหญ่ทุกคนบุญกุศลถวายครูไม่ใหญ่หมื่นวัดทั่วไทยทั่วโลกทุกคน
มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางวัดพระธรรมกายพร้อมกับคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานถวายสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัดด้วยกัน และก็ถือโอกาสนี้ในงานทำบุญให้หลวงพ่อพระธรรมชโย อายุ แปดสิบ ปีในโอกาสนี้ด้วย ทางวัดพระธรรมกาย ก็ได้นิมนต์พระมหาเถระพระราชาคณะเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหมด โดยเฉพาะส่วนตัวของอาตมาไม่ได้ขาด ในการมาในแต่ละครั้ง แล้วก็ตั้งใจมาด้วยตนเองอยู่เสมอ จึงถือได้ว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ ที่จะต้องช่วยกัน และก็สนับสนุนการดำเนินการอันเป็นบุญเป็นกุศลของวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ ก็ทำให้เกิดความศรัทธาแก่มหาชนทั้งหลาย และในโอกาสครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างพลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ให้แก่พระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่มหาชนทั้งหลาย งานนี้ถือว่าเป็นมหาบุญอย่างยิ่ง ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการถวายทานแก่พระภิกษุที่มาจากสี่ทิศ นั้นเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ วันนี้จึงถือได้ว่าพระสงฆ์มาจากทุกที่ทั่วประเทศต่างประเทศทั่วโลกต่างอนุโมทนาบุญ จึงขออนุโมทนากับทางวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์ที่ร่วมบุญในครั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าในการตั้งใจ ในการเริ่มต้นและในการปฏิบัติตนเองของหลวงพ่อธรรมชโยนั้น เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายแม้การคณะสงฆ์ก็ตามคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็ตามต่างอนุโมทนาในความตั้งใจนั้น เรียกได้ว่าหลวงพ่อเป็นสุดยอดแห่งการชนะมารทั้งหลายที่มา จนหลวงพ่อได้รับการชื่นชมยินดีและมีอายุการถึงแปดสิบปีเนี่ยในนามของอาตมาภาพซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงต้องขออาราธนาคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์แห่งพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งพระมหาธาตุเจ้าคู่บ้านคู่เมืองนครน่านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจริยวัตรบารมีแห่งการปฏิบัติของหลวงพ่อย่อมสูงส่ง ขอให้ท่านจงเป็นร่มโพล่มไทรแก่ การสืบทอดพระพุทธศาสนาแก่วัดพระธรรมกายแก่คณะสงฆ์และขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป
หมื่นวัดทั่วไทย
ได้มาเห็น วัดธรรมกาย ว่างเว้นมาหลายสิบปีไม่ได้มา เมื่อก่อนก็เคยมาด้วย แล้วก็มาเห็นพระ เพื่อนพระภิกษุสามเณร เยอะแล้วก็เห็นโยมผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย กัลยาณมิตร ผู้ฝ่ายบุญใส่กุศลปลื้มปิติ ยินดี อนุโมทนา กับวัดธรรมกาย เป็นอย่างมากเหลือที่จะพรรณนาได้มันเกิดปิติเลยเรียกว่าทัศนาจริยะนะ มันเยี่ยมยอด หาดูได้ยาก ในประเทศไทยคงจะ มีวัดธรรมกายนะขออนุโมทนา กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมชัยโย ที่เผยแผ่พุทธศาสนามายาวนาน ตั้งแต่อาตมายังอายุไม่มากนี่ก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเสียสละเวลา ทุกสิ่งอย่างทุ่ม แรงกายแรงใจอุปสรรคต่างๆท่านผ่านพ้นไปได้ ท่านสู้ท่านเก่งท่านดีท่านอดทน บารมีท่านเนี่ย อาตมาอนุโมทนาแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยมีอายุ ไปอีกสักหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอหลวงพ่อสู้สู้ผมองค์หนึ่ง ที่เป็นกำลังใจให้ท่านสู้สู้
หมื่นวัดทั่วไทย
ความประทับใจแรกที่ได้พบเลยก็คือ เป็นการรวมตัวของพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ที่ได้เข้ามาในวัดพระธรรมกายแห่งนี้ก็มีความประทับใจที่ได้เห็น เป็นญาติโยมและพระภิกษุได้มารวมตัวกันเป็นมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ และ ก็เป็นการดีที่ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อที่เป็นจุดศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชนแน่นอนว่าพระภิกษุเองเมื่อมารวมตัวกันก็แลกเปลี่ยนความคิดกันที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาออกไปได้ในแนวทางใดบ้างครับนี่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกประการหนึ่งรู้สึกประทับใจที่ได้เห็นญาติโยมมา ทำบุญหลั่งไหลกันมาทำบุญในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนนานสืบต่อไปด้วยทำให้ญาติโยมที่ไม่ได้มีศรัทธาพอได้ทราบข่าวทราบข่าวก็หันมาสนใจในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นยกตัวอย่างอาตมา อาตมาภาพเองก็เป็นพระรุ่นใหม่ ก็มีความสนใจในพระพุทธศาสนาฝักใฝ่เล่าเรียนพระพุทธศาสนามาและแน่นอนว่าถ้า ภาพสื่อในครั้งนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปคนที่คนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจอยู่แล้วก็อาจจะสนใจยิ่งมากขึ้นและผู้ที่ไม่ได้สนใจก็อาจจะหันกลับมาสนใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น
หมื่นวัดทั่วไทย
หาไม่ได้นะโยมว่าที่ว่าจะได้จัด ถวายสังฆทานหมื่นวัดหาหาได้ยาก อย่างมากก็ได้แค่วัดสองวัดหรือว่าเก้าวัดแต่วันนี้ก็ถือว่าได้มารวมกันถึงหมื่นวัดก็ถือว่าเป็นบุญเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยมได้ดีครับ วันนี้อาตมาภาพก็ได้มา วัดธรรมกายแห่งนี้ก็เป็นครั้งแรก ที่ได้มาก็รู้สึกว่า วัด ก็มีคนเยอะแล้วก็การต้อนรับ ขับสู้ดีแล้วก็มีการจัดการที่ดี และงานในวันนี้อาตมาภาพก็ได้รับฎีกานิมนต์อาตมาภาพก็ไม่คิดว่าจะได้มานะโยมเพราะว่า อาตมาภาพก็เป็นวัดเล็กเนาะก็เขายังเห็นมองว่าพระบ้านนอกเราเห็นได้มา รวมมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่กับญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์ ที่มาในวันนี้ก็มากหมื่นวัดทั่วประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศด้วยก็ถือว่าเป็นการรวมพระสงฆ์เป็นใจเดียวกัน พระสงฆ์เราในพระสงฆ์ไทยทุกวันนี้ก็ จะไม่แตกแยกกันได้มารวมกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันก็ถือว่า ดีอาตมาภาพก็ถือว่าภูมิใจที่ได้มาร่วมในวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย
แปดสิบปีคุณครูไม่ใหญ่ทั่วโลกทั่วไทยสร้างบุญใหญ่ทุกคนมหาชนรักครูไม่ใหญ่ความสุขขยายทั่วโลกทุกคนหมื่นวัดทั่วไทย หมื่นวัดทั่วไทย หมื่นวัดทั่วไทย
ด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระค่ะ คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนและสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญเนื่องในวันพระที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีภายในงานคณะสงฆ์นำสามเณรและสาธุชนปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสพร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนั้นได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจสวดมนต์บทนี้ด้วยความพร้อมเพรียงกันเพราะทุกคนทราบดีว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดที่สำคัญมากทำให้ผู้ที่แสวงหาหนทางดับทุกข์หมั่นฝึกฝนตนเองดังเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะฟังแล้วมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ต้องสวดบทนี้เป็นบทแรกเสมอ หลายท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อตั้งใจสวดโดยนึกถึงพระพุทธองค์เป็นอารมณ์ทำให้จิตใจสงบร่มเย็นจึงทำให้ทุกคนต่างตั้งใจสวดด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ผู้ที่เมตตานำสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตมาแนะนำสั่งสอนให้ลูกหลานประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริงของชีวิตโดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพระเพื่อให้ทุกท่านในฐานะชาวพุทธได้ชักชวนลูกหลานให้มาเข้าวัดเพื่อร่วมกันปฏิบัติธรรมฟังธรรมและสั่งสมบุญร่วมกันค่ะด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรจบโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งคืนลูกแก้วสู่อ้อมกอดพ่อแม่และผู้ปกครองค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรจบโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตลอดโครงการสามเณรได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงที่ได้เมตตาให้สามเณรได้ฝึกฝนอบรมตนเองตามแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแม้จะเป็นเด็กแต่เมื่อได้บวชเรียนแล้วก็ถือได้ว่าสามารถเป็นเนื้อนาบุญตอบแทนพระคุณของบิดาและมารดาได้ นอกจากนี้สามเณรยังได้ปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรมของสามเณรทั้งสวดมนต์ปฏิบัติธรรมออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมเพื่อให้สามเณรได้ฝึกเป็นสามเณรที่ดีเป็นเหล่ากอของสมณะเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากนั้นสามเณรทุกรูปได้ลาสิกขาพร้อมทั้งได้ประกอบพิธีส่งคืนลูกแก้วสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และผู้ปกครองโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นส่วนเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการต่างตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับตลอดโครงการนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะในชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษได้จัดบวชอุบาสิกาแก้วรุ่นบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยและกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ ภายในงานพระสุมิตร สุหัตโช พระศรีลาจารย์และท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่อุบาสิกาแก้วจะได้น้อมนำพานกรวยสักการะถวายแด่พระศรีลาจารย์เพื่อขอบวชอุบาสิกาแก้ว โดยนำกล่าวคำอาราธนาศีลแปดและรับผ้าสบายแก้วพร้อมทั้งรับฟังโอวาทเรื่องข้อปฏิบัติและอานิสงส์ของการบวชอุบาสิกาแก้ว จากนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาพระสุมิตรสุหัตโชท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะพร้อมทั้งนำคณะสงฆ์และอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในงานบุญวันคุ้มครองโลกเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่คุณฤทัยรัตน์ คุณชยากรเซอร์เมอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด คุณธัญการราย และคุณอรุณฉัตรเป็นประธานนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช คุณชนัทมาศฟลินและคุณสินธรกำจัดภัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายไทยธรรม หนึ่งหมื่น วัด คุณอวัสดาเบลลี่ และคุณสมจิตวิลเทอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนคุณปิยาพรเวกฟิลและคุณคณิตช่วยขุนทศเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้อุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนได้น้อมนำพานผ้าป่าและจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังสัมโมทนียกถาและรับพรด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่จะสมาทานลาธุดงค์และถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบอันดับที่สองนครหลวงหนึ่งอันดับที่สามนครหลวงสี่อันดับที่สี่นครหลวงสิบสี่อันดับที่ห้านครหลวงเก้าอันดับที่หกนครหลวงสิบสามอันดับที่เจ็ดนครหลวงห้าอันดับที่แปดนครหลวงสิบหกอันดับที่เก้านครหลวงหกอันดับที่สิบแก้วภูธรแปดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะอันดับที่หนึ่งจังหวัดศรีสะเกษอันดับที่สองจังหวัดขอนแก่น อันดับที่สามจังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่สี่จังหวัดนครพนมอันดับที่ห้าจังหวัดปทุมธานีอันดับที่หกจังหวัดมหาสารคามอันดับที่เจ็ดจังหวัดปราจีนบุรีอันดับที่แปดจังหวัดสกลนครอันดับที่เก้าจังหวัดอ่างทองและอันดับที่สิบจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรด้วยยอด หกพันสี่ร้อย ล้านจบเนื่องในวันวิสาขบูชาวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานซึ่งตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดได้ที่ for better world dot com ค่ะ และขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปี สมัครบวชเรียนบาลี โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม ณ อาคารค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก หก เก้า หนึ่ง หก ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่ากัปปากัปเปสุกุสโลพึงเป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควรสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ